พี่เบ้า
เส้นทางยากลำบาก
พี่เบ้า ซีซุย ขั้นต้น8ท่อนก่อน
8
มีโผล่หัวมาไหมพี่ พี่เบ้า
เส้นทางยากลำบาก
พี่เบ้า ซีซุย
รอบนี้ถึงรอบนี้
อย่าเสียงดังเกินไปอย่าเสียงดังเกินไป
ขาดำมันเดียวขาดำมันเนี่ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ลง เอียงเอียงเอียง อย่าขยับอย่าขยับโลโดนบังกะโล เลยซ้ำนี่วะ
เดินรอบพี่หมูไหม
3 9 1 5 4 3 2 1